เตรียมของพร้อมปะ เราจะไปที่ป้อมโจรกัน โดยการเดินทางผ่าน Netherlink รู้สึกว่าเราไม่มี obsidian ต้องไปหา obsidian ก่อน เราไม่มีอยู่ในกล่องนี้ไหม เราจำได้ว่าเราเก็บไว้ในกล่องนี้ใช่ไหม ไม่มีเหรอ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว10ก้อน โอ้ย ขี้หลงขี้ลืมจริงๆ เดินทางมาถึง EP ที่30แล้วนะ ประกาศ เราจะแจกแมปครั้งที่2ใน EP ที่40 <laughs> เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมเนี่ย ก็จะแจกแมปพร้อมของตกแต่งชิ้นแรกก็คือเป็นหมู่บ้านป่าไผ่ ซึ่งตอนนี้เรายังจะไม่สร้างต่อเพราะว่าเราคิดไม่ออกแล้วก็ไม่มีของด้วย ก็จะทำให้เสร็จไปอย่างๆดีกว่า ก็คือตอนนี้ ต้องไปบุก Trial Chamber ให้ได้ก่อน ก็ต้องทำฟาร์มน้ำยาสินะ เพราะว่าการที่เราจะหาค้อนเนี่ยเราต้องมีน้ำยาก่อน มา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว กูจะตายเพราะลาวาเลยแหละ อย่าลาก ก็ลืมไปซะสนิทเลยเนาะว่าใน Nether มันวางน้ำไม่ได้ ไม่เล่นนานก็อ้ายมาอีกแล้ว สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดใน Nether เนี่ยก็คือลาวา โอ้ย มันต้องมีเป็นแบบ เป็นชั้นๆด้วยเนาะ เอากล่องหมายเลข1มา แล้วก็หยิบ Flint and Steel โอเค แล้วก็จุด แล้วก็เก็บให้เรียบร้อย เอา ตูดไม่เข้า ไปกันเถอะ ไปหาป้อมโจรกัน ทุกคน เราหลงทาง เราลืมว่าป้อมโจรอยู่ไหน นี่ไงเจอหมู่บ้านแล้ว แถวๆหมู่บ้านน่าจะมีป้อมโจรที่เราเคยมา แต่ก่อนอื่น ขอนอนก่อน ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆ โอเคถึงแล้ว นี่ก็จะเป็นป้อมโจรที่เราเคยมาแล้ว เมื่อ EP ที่ 28 ก็สภาพก็จะเละๆอย่างเงี้ยแหละ โอเค สิ่งที่เราต้องทำก็คือการรื้อออกให้เหลือแค่พื้นล่างสุด ก็คือรื้อทั้งป้อมโจรเลยอะ ให้เหลือแค่พื้นข้างล่าง เป็นงานที่ไม่ยาก เพราะว่าป้อมโจรมันมีนิดเดียว ก็รื้อเลย ได้ยินอยู่นานแล้วนะ ออกมาสิ โอ๊ยโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เกือบร่วง เฮ้ย อย่าไปหลบใต้หลังคาสิ มันก็สู้ไม่มันสิ เฮ้ย กูจะเล็งยังไง มันหลบใต้หลังคา กูจะสู้ยังไง โอเค ขุดต่อแล้วไม่สนใจแล้ว อย่ามาก่อกวนงานของเราได้ไหม เขาบอกว่าเขาไม่ได้ก่อกวน เขาแค่มาจัดการในคนที่มาลุกรานพื้นที่ของเขา โอ้ย Minecraft สอนให้เราเป็นคนชั่ว โจรเขาก็อยู่ของเขาดีๆนะ แค่เรามายึดพื้นที่ของเขา เอ๊ะ โอ้ย หลบไปหลบมากูใส่เดี่ยวแม่งเลยแล้วกันมา มา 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 โอ้ยอะไร โอ้ยมันเยอะจังวะ อ้าวใจเย็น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 กูไปแล้วกูไปแล้ว โอ้ย ถ้าเกิดกูไม่ไปแล้วกูตายแน่กูบอกเลย วิธีการต่อสู้นะ ถ้าเกิดเรามีปีกก็คือ ถ้าจะตายให้บินหนีเลย เนี่ยง่ายๆ การที่เรารื้ออย่างเงี้ยมันดีนะ เพราะว่าเราได้ทรัพยากรด้วย ก็ดีได้ไม้มาใช้ ส่วนของในหีบก็เก็บไว้ก็ได้ ไหนๆเขาก็ให้มาแล้วเราก็เก็บไว้หน่อยก็ได้ ไม่ต้องเผาทิ้งหรอก เผื่อมันจะไปทำประโยชน์บางอย่างได้ ขออนุญาตตั้งกล่องเพราะว่าไอเทมต้องเต็มแน่นอน เอาสัก2ลังใหญ่พอ นี่แบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปเลย เราต้องสร้างเป็นบ้านพักหลังเล็กๆ เพราะว่าดูจากสภาพแล้ว creeper มาระเบิดทีของในกล่องหายหมดแน่ creeper ทำอะไรเราไม่ได้หรอก แต่สิ่งที่เขาทำได้ก็คือ พังสิ่งก่อสร้างของเรา พังให้มันเละๆเลยอะนั่นแหละคือสิ่งที่ creeper น่าเกลียดที่สุด เป็นม็อบที่น่าเกลียดที่สุด ก็คืออะไรก็ไม่รู้อะแล้วเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่นะ creeper เนี่ยโคตรอันตรายเลย ส่วนประตูทางเข้าทางออกก็เป็น fence gate เพราะว่า monster ไม่สามารถพัง fence gate ได้ แล้วก็หน้าต่างก็น่าจะต้องเป็นรั้ว เอาเป็นรั้วแล้วกัน เพราะไม่มีกระจก อุ้ย ไม่เปิดกล่อง วางรั้ว วางรั้ว ประตู แก้ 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 เพิ่งสังเกตแล้วเนี่ย โอเค เสร็จแล้ว ทำไมเราพูดคำว่าโอเคบ่อยจัง ช่างแม่งเหอะ เคลียร์เสร็จแล้ว คือได้ไม้มาเยอะมาก เราน่าจะใช้ไม้ที่เราเคลียร์ได้ก่อสร้างนี่แหละ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตถมแม่น้ำตรงนี้ก่อน รู้สึกว่าเดินยากเหลือเกิน Minecraft มันมืดบ่อยเกิน ต้องกี่วันถึงจะสร้างเสร็จ เพื่อเป็นการชดเชยที่คลิปที่แล้วเนี่ยมานิดเดียว คลิปนี้จะเอา 20 นาทีเลย สัญญาเลย โอเค อีกพวกนี้ เกิดมากันไวไว ไม่ต้องห่วงโจรมันจะเกิดแค่ในบริเวณนี้แหละ ที่เป็นพื้นป้อมโจร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำกับดัก ใช่ มันจะเกิดแค่ในนี้จริงๆ อันนี้บินเทสแล้ว เห็นไหม มันจะเกิดแค่ในป้อมโจร เพราะฉะนั้นเราก็ทำกับดัก ขั้นแรกเนี่ยเราจะปูไม้ตรงขอบเพื่อเป็นฐานรองรั้ว เพราะเราจะใช้รั้วในการทำกำแพง เอาจริงก็คือไม่มีกระจกด้วยแหละจะใช้รั้ว ก็ทำแบบนี้ไปเลย ตรงไหนมีบล็อกอยู่แล้วก็ไม่ต้องวาง วางพลาด จากที่เห็นเนี่ยเขาเกิดมาเรื่อยๆนะ ทำไมมันแรงจังเลย โอ้ยจะตาย ให้เราทำการวางรั้วล้อมรอบเลย อุ๊ย อะไรเนี้ย โอ้ เกิดมาอีกแล้ว ผลผลิตมันต้องดีแน่ๆเลยถ้าเป็นแบบเนี้ย โอเค ได้มาเป็นแบบนี้ จากนั้นก็ขวางทาง เฮ้ย ตายไปเลย เกะกะลูกตา รู้สึกว่ารั้วไม่พอนะ ก็เอามาหน่อยแล้วกัน โจรตัวที่มีธงเนี่ย เขาจะ drop เป็นน้ำยา น้ำยานี้มีประโยชน์2อย่างก็คือการเรียก raid ที่หมู่บ้านกับการ เขาเรียกว่าอะไรอะ เพิ่มความโหดใน Trial Chamber ก็มีประโยชน์2อย่าง ให้เราตีรั้วมายาวประมาณ1 จากนั้นก็ให้เราขุดหลุม เราจะฆ่าเจ้าพวกนี้ด้วยการลมควัน <laughs> ดูชั่วร้าย เข้ามาตรงนี้ ปิดประตูด้วย เราต้องการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหล็กเนาะ โอ้ย นิว Ender Chest หาย อยู่ในกล่องนี้นี่เอง เราต้องการ hopper มาทำเป็นระบบเก็บไอเทม ขั้นแรกเราต้องมีเหล็ก เหล็กอยู่กล่องไหนเอ่ย ก็คือตอนนี้พลุหมด ก็ต้องเติมพลุ เติมเหล็ก เติมอะไรให้เรียบร้อย เอาของไปทีเดียวเลย พลุเราเอามาแบบนี้เลย เพื่อความง่ายในการเดินทาง ก็คือ Ender Chest กล่องเดียวเท่ากับแบกบ้านมาทั้งหลัง คือ Ender Chest กล่องเดียวเนี่ยสามารถสร้างปราสาทได้เลย <laughs> ไม่เกินจริงของโลกเราเนี่ย วิธีสไตล์การเล่นของเรา วางเหล็ก นี่ มีเยอะมาก เป็นเหล็กที่เรา AFK มาทั้งเซิร์ฟ ทั้งการเล่นทั้งหมดเนี่ย เรามีทั้งหมด 6 ฟาร์ม แต่ใช้ได้ทีละ2ฟาร์ม แต่เราก็ AFK ตลอดเวลานะ มันก็ต้องเยอะไปธรรมดา hopper สักหน่อย ลืมอย่างหนึ่ง <laughs> ลืมได้ยังไงเนี่ย ก็คือลืมของอีกแล้ว ก็ต้องใช้เป็นนี่ฐาน เอามาหน่อย ต้องการ แล้วก็อยากได้กระจกอะ อยากได้กระจกแต่ไม่มีทราย แล้วก็จากการค้าเป็นแคมป์ไฟ เราไม่กล้าขุดทรายบริเวณนี้มันจะทำลายความสวยงามหรือเปล่า แต่ความสวยงามมันก็ไม่เหลือแล้วนะ <laughs> อุ้ยแป๊บเดียวเกิดมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โว้ย ต้องสู้ระยะไกลแล้ว มันเกิดมาเยอะเกินบางที มาเทียตัว มุ้ยมาเทียตัวเร็ว หมดแล้วยังเหลืออีกตัว นี่แน่ โอเคหมดละ หรือเปล่าไว้ตกได้ไง โอเคสร้างเลยแล้วกันไม่สนละ แต่ว่าจะมืดแล้วอะ มืดแล้วก็ไม่สร้างดีกว่า สิ่งที่กลัวอย่างเดียวเลยคือ creeper ที่เหลือไม่กลัวนี่ไงอีกตัวหนึ่งนี่ แตกโอเคเข้าบ้านนอน นี่แหละบ้าน นี่ <laughs> เรียกว่าบ้านเหรอ เรียกว่าแบบเป็นห้องน้ำดีกว่าไหมขนาดเท่าห้องน้ำเลย มันก็คือบ้านนั่นแหละ โอ๊ย นั่นไงมีธงด้วยได้น้ำยาแน่นอน โอเคมีท่านผู้ชมเม้นมาบอกว่าจะ800วันแล้วนะยังไม่ไปหา Netherite อีกเหรอ ขอตอบนะว่า Netherite ก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นขนาดนั้น คือหาไปก็ไม่รู้ว่าจะใช้จำเป็นอะไรก็รอสัก หน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันไม่จำเป็นจริงๆตอนนี้ยังมีสิ่งอื่นที่จำเป็นกว่าเยอะ เช่น beacon อย่างเงี้ย beacon เรายังไม่ได้หาเลย แต่เราคิดว่าน่าจะหา Netherite ก่อน beacon แหละ อย่างว่าแหละเกม Minecraft เนี่ยมันมีสิ่งที่เราต้องทำเยอะมากเช่นการผจญภัยการสร้างอะไรอย่างเงี้ย คือเยอะ เยอะอะเป็นเกมที่ ถ้าเกิดใครเล่นทำทุกอย่างแล้วก็น่าจะอาจจะน่าเบื่อนิดนึง แต่เราผู้ที่ยังไม่ได้ทำทุกอย่างไงเราก็ต้องเล่นสิ แล้วก็จะมีบางคลิปที่ท่านผู้ชมเมนว่าทำไมพี่ถึงไม่ใช้โล่ ก็จะบอกว่า ใช้โล่ก็คือไม่ค่อยถนัดอะเป็นคนที่ไม่ชอบใช้โล่ ใช้โล่อะเราก็โดนตบข้างหลังได้อยู่ดีใช่ไหมล่ะ และโล่ในเกมในโทรศัพท์เนี่ยมันใช้ยากยากก็เลยไม่ใช้ดีกว่า ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับ iron golem ให้ iron golem อยู่ เป็นตัวล่อ จริงๆเราจะใช้เป็นตุ๊กตาหิมะ snow golem ก็ได้นะแต่เราใช้เป็น iron golem ดีกว่า นี่ขโมยหัวฟักทองมาเลยไม่มีหัวฟักทองใช้ จัดการสร้าง iron golem เลย iron golem ประเภทหนึ่งที่จะไม่ทำลายผู้เล่นก็คือ iron golem ที่ผู้เล่นสร้างขึ้น ก็คือเราเผลอไปตีเขาก็ปลอดภัยแน่นอนเขาไม่ทำร้ายเราหรอก แต่ iron golem ที่เกิดจากหมู่บ้านก็อีกเรื่องหนึ่ง บอกเลยว่าตุย โอเคเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยดูซิว่าจะได้น้ำยามากี่ขวด เราใช้เป็นกองไฟเพราะว่า เบื่อแล้ว trident อยากใช้เป็นอะไรใหม่ๆบ้างก็เลยจัดกองไฟเลย ทำไมนายมองไม่เห็นหรอ เขาอาจจะมองไม่เห็นถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอเค ต้องแก้สินะ ควันจากกองไฟทำให้เรามองลำบากมาก เราจะใช้เป็นประมาณไหนดีอะ ให้เขามองเห็น เจ้าพวกนี้มันก็ไม่ฉลาดเลยเนาะ ต้องใช้เป็นสแลบสินะ จากการวาง ตรงข้างบนนี้ดิ ถ้าเกิดมองไม่เห็นนี่ไม่รู้จะว่ายังไงอะนะ รูโผล่ขนาดนี้ มันคือกับดักก็คือ เขาจะนึกว่า trapdoor เป็นบล็อก แล้วเขาก็เดินตกลงไปในกองไฟโดนเผาตาย อะไรประมาณนี้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่โหดร้าย ดูสิ มองเห็นไหม เหมือนจะไม่เห็นปะ เห็นไหม เห็นเถอะกูไหว้ล่ะ เห็น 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 แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ อ้าว คือมันต้องประมาณไหนอะ กูเริ่มจะท้อแล้วนะ โอ้ย มันต้องประมาณไหนเนี่ย ถึงจะเห็น อ่ะ เอารั้วเติมข้างบน ไม่น่าเห็น พีทบล็อกมันน่าจะอยู่ตรงส่วนหัวไหม เพราะฉะนั้นเราก็ทำแบบนี้แล้วกัน นี่ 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 โอเค แบบนี้น่าจะเห็นแล้วนะ ถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ แต่มันจะเสี่ยงที่ไอรอนโกเลมจะตายไหมอ่ะ ก็ต้องลองดูก่อน อ่ะ เสริมสแลบอีกสักหน่อยก็ได้ ไม่เสริมดีกว่า ตอนแรกกะจะเสริม แต่ว่ากลัวมันจะไม่เห็นไง เดี๋ยวถ้าเกิดไอรอนโกเลมจะตายเราค่อยมาแก้แล้วกัน รอบนี้เหมือนเขาจะมองเห็นนะ ตกไหม ตก โดน ตกลงไปนึกว่าเป็นบล็อก นี่ เคดูเหมือนว่าจะยิงไม่ได้ น่าจะติดสแลบ เราน่าจะปักถูกตำแหน่งอยู่ นี่เห็นไหม ลงไปโดนเผาตาย โอ้ย เพื่อนอย่าเพิ่งทักมาสิ เพื่อความปลอดภัย โอ้ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาตกแต่งให้มันสวย พร้อมกับระบบขยายไอเทมแล้วกัน EP นี้รู้สึกว่ามันจะเละๆไปหน่อย EP หน้ามันต้องสวยแน่นอน นี่ วางกล่องไป ใช้ได้ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาทำเป็นระบบคัดแยกไอเทม อย่าลืมปักท็อตให้สว่างกัน monster เกิด เราคงไม่อยากให้มีตัวอะไรเกิดนอกจากโจรหรอก และเราก็ได้พบปัญหาใหม่ก็คือฆ่าด้วยกองไฟมันจะไม่ drop น้ำยา โอ้โห ก็คือต้องแก้อะโอ๊ยโอ๊ยอะไร อุ้ยตกใจ นึกว่า creeper แต่ creeper นี่กูตายนะกูบอกเลย โอ๊ยอะไรอีกเนี่ย โอ้ย นี่แน่ นี่แน่ โอเค เดี๋ยวต้องไปนอนก่อน โอ้ย ซอมบี้เยอะชิบหาย เราต้องบินกลับไปที่ประตูอะ ประตูเราอยู่ใกล้ๆใช่ไหม ประตูหาประตูไม่เจอ อ๋อ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเค ไว้ เกือบตุย เกือบตุยแล้วไหมล่ะ ปาไข่ทิ้ง หม่ำข้าวก่อน อาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด โอเค ไป กลับบ้านเรา คิดไว้แล้วนะว่าจะใช้รางรถไฟในการเดินทางใน Netherlink ถามว่าทำไมไม่ใช้เรือน้ำแข็ง เพราะว่า รางรถไฟเนี่ย มันช้ากว่าก็จริงแหละ แต่ถ้าเป็นเรือน้ำแข็งเนี่ย มันเร็วนะ แต่คือเราต้องมานั่งกดเดินตลอดทาง ก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ปวดนิ้ว ก็จากการทำเป็นรางรถไฟ ปล่อยมือ หาขนมกินรอถึงเรียบร้อย <laughs> ง่ายสุด ง่ายสุด นี่ไงประตูเนเธอร์ อันนี้ปิดหน่อยไหม <laughs> รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลย อ่ะ ปิด ปิด ตรงนี้ โอเค ไป กลับบ้านเรากันเถอะ หา อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย กลับบ้านดีกว่า ฮะ ทำไมมาโผล่ตรงนี้ งง ขุดประตูทิ้งแม่งเลย จะได้ไม่ต้องมาโผล่อีก โอเค ไปที่ฟาร์มซอมบี้น้ำ ไปเอา trident ตรงนี้เป็นประตูมันก็ไม่น่าจะมาโผล่ตรงนั้นนะ หรือว่าตรงนั้นคือพิกัด เอ๊ะ เราก็งง อาจจะต้องย้ายประตูก็ได้มั้ง มา ฟาร์มซอมบี้น้ำ เอา trident นี่ไง ฮ่าฮ่า อย่าลืมของสำหรับทำวงจร ปั่น <laughs> ขอเรียกว่าวงจรปั่นละเอียดแล้วกัน ช่วยเล่นปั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 ่นตุย ต้องมี piston redstone torch observer เตรียมให้หมด โอเค เท่านี้ก็ครบแล้ว มาที่นี่ นี่ ตรงนี้เขียนว่า จุดไปยังนรกและประตูมิติไปยังสถานที่ต่างๆ ก็คือมีทั้งไปผจญภัยแล้วก็จุดเชื่อมในดินแดนต่างๆที่เราจะสร้าง วางแผนไว้ใหญ่มากจะทำได้หรือเปล่า กลับมาแล้วที่ดินแดนแห่งใหม่ ก็เราจะไม่สร้างที่นี่เป็นดินแดนหรอก เพราะว่า 1.22 มาเราวางแผนไว้แล้วว่าเราจะไปไบโอมหิมะ ไป ป้อมโจรอันนี้ไงเจอแล้ว เฮ้ยมันก็ใกล้ๆนี่นา ไม่น่าหลงนะ จัดการแก้ระบบให้เรียบร้อย ก็คือเป็นระบบที่เราสร้างบ่อยมากๆ ที่เหลือก็แค่ปิดบล็อกให้เรียบร้อย ก็คือการใช้ระบบเนี้ยมันจะนับว่าเราเป็นคนฆ่า ก็คือจะเป็นอะไรที่ดี โอเค แบบนี้ อุ้ย อันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้ เดี๋ยว มันจะไอ้นี่ ใช้เป็นอย่างอื่น ต้องเป็นสแลบ กะจะใช้แท็บดอซะหน่อย มาขึ้น รั้วนี่ต้องขยับให้แคบลงนะ ต้องให้มันแคบลง ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าบ่นว่ามันไม่สวย EP หน้าเราจะมาตกแต่ง อย่าลืมที่จะขยับกล่อง เรียบร้อย เสร็จแล้ว อ่ะ ปูพื้น โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ อุ้ยแกะ นี่ เช็ค ปลาชอยเดนฟาร์มของเราตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือลอง AFK มาประมาณหนึ่งแล้ว Iron Golem เกือบตาย เราแก้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ Iron Golem ไม่ตายแน่นอน โอเค ซ่อมให้ด้วย เห็นไหม เขาก็เกิดมาเรื่อยๆนะเนี่ย แล้วเขาก็เดินตกลงไปตุย นี่ เดี๋ยวดูของสิ ยังไม่ได้ดูเลย เห็นไหม ตุย ดูของ โอ้ ใช้ได้ โอเค อันนี้เรา AFK ไปแป๊บเดียวนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Tm thai gamer ด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขออนุญาตไป AFK ก่อน